เคล็ดลับความสำเร็จคืออยากรวยค่ะ เป็นเด็กที่ยากจนตอน5ขวบไฟไหม้บ้าน คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้ อายุ 15 ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรง 150 บาท ทำมา 16 ปี ก็ยังห่างไกลกับคำว่ารวย จะมีอาชีพไหนที่มาตอบโจทย์ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอ
ลงทุนหลักพันก็เริ่มต้นได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลงทุนหลักพันแต่มีรายได้
หลักล้านค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะ 1 ปีเราสามารถที่จะช่วย 7,000 คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ 1 ปีรับไปแล้วแบบงงมากๆเลยค่ะ 10 ล้านบาท
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ EP นี้ท้าทายมากๆเลยนะครับเพราะหลายๆคนถามผมว่า Indeem คืออะไรวันนี้ฮะเชิญสมาชิกท่านหนึ่งของเรามาน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนซึ่งตอนนี้นะฮะอาจจะพบกับปัญหาของการติดหนี้ตกงานมีปัญหาในครัวเรือนอยากมีรายได้ที่2รายได้ที่3แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครูไก่สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์เดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะแต่ตอนนี้มาทำ Indeem เต็มตัว
ค่ะ เต็มตัวเลยค่ะ
ครูไก่ครับเหตุผลใดครูไก่ถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ครับ
กระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะ มัน fever มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะ ที่ไม่ทำออนไลน์จะค่อยๆค่ะล่มสลาย ช่วงนี้ก็ดีค่ะโควิด มีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรานะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้ว เราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้
แล้วก่อนที่จะมาทำ Indeem ก่อนทำธุรกิจออนไลน์ครูไก่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็อดีตเลยนะคะ เป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยที่บ้านนะคะ ตอน5ขวบไฟไหม้บ้านนะคะ มีพี่น้องด้วยกันก็5คน ไม่มีบ้านจะอยู่ เสื้อผ้าก็มือสอง คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพการเกษตร เป็นหนี้ติดหนี้ติดหนี้ก็คือในหัวเราค่ะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่เนี่ย มันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เลย เลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้ ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องไปทำอาชีพเหมือนคุณพ่อคุณแม่ เลยขอมาทำงานที่กรุงเทพได้ไหม อายุ 15 ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่ 150 บาท ทำงานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะ จนจบป.ตรีค่ะ แล้วก็มาได้ทำงานที่เราคิดว่าเอ้ยเราจบแล้วอะเราน่าจะรวยได้นะ แต่ทำมา 16 ปีค่ะ ก็ยังห่างไกลค่ะ กับคำว่ารวย เลยมองว่าจะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเลิกงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
เป็นอาชีพที่2
ใช่ค่ะ อาชีพที่2นั่นเองก็ได้นะคะมาศึกษาในช่องทางออนไลน์ว่ามีนะคะอาชีพอะไรทำได้บ้าง ก็เข้ามานะคะศึกษาในบริษัท Indeem ตรงนี้แหละนะคะว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่ามันคือสิ่งที่เราตามหาก็ ทำ1ปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากๆเลยค่ะ10ล้านบาท
กี่บาทนะครับ
10ล้านบาทค่ะ
10 ล้านบาทนะฮะขีดเส้นใต้ครั้งนะครับ Indeem แพลตฟอร์มคนไทย
ค่ะ
ครูไก่สร้างรายได้
10ล้านบาทค่ะ
ครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะหลายคนอาจจะบอกว่าทำปีเดียวได้10 ล้านจริงหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าพิสูจน์ได้หรือไม่
ค่ะ จริงค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็ทิ้งงานประจำนะคะมาทำ Indeem แบบ 100% เลย
ครับ
ด้วยการที่เราทำไปแล้วเจอปัญหานะคะเราก็ไม่ได้ยอมแพ้ในปัญหาแบบนี้ค่ะมันก็เลยสามารถที่จะต่อยอดนะคะไปแบบสู่10ล้านได้ Indeem นะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะคนทำงานประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองกายเชื่อว่าในปัจจุบันนะอาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไปนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอะค่ะนะคะอย่างเพื่อนเลยอะค่ะถูกลดเงินเดือน 20-50% เพอๆนะคะก็มีคนแบบว่าถูกซองขาวไปด้วยค่ะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยกับการที่เรามีกระเป๋าเดียว
แล้วต้องลงทุนกี่บาทต้องมีความรู้อะไรบ้าง
เริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้นในเรื่องของการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะเราจะมีระบบของนะคะส่วนกลางของบริษัทนะคะแล้วก็ในส่วนของไก่เองนะคะที่จากประสบการณ์ในการทำการตลาดออนไลน์ตรงนี้แล้วก็คนที่สามารถสร้างรายได้6ยัน7หลักอะค่ะตรงนี้จะมาช่วยสอนในการทำเริ่มต้นตรงนี้อะค่ะ
อ๋อสมาชิกบางคนของเราได้ไป40 ล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะ
40ล้านแบบรู้สึกว่า มันเป็นธุรกิจอะไรที่ขนลุกอะค่ะ
คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะถ้าผมไม่ได้เห็นกับตาหรือไม่ได้รับรู้เรื่องราวตอนแรกผมไม่เชื่อนะ
ค่ะ
หลังๆอ๋อธุรกิจนี้มัน